โอเคฮะ มารอบที่สามครับผม หามาจนได้ครับตัวละ สิบห้า เอ็ม ถูกๆจัดไปเลยครับผมได้มาสามตัวอันนี้ก็ เอ่อน้องฝากแต่ว่ารอบนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าหินกันสิบมันเหลือแค่นี้แล้วหินกันเก้ามันเหลือเยอะเนาะ ผมจะแบ่งเป็นกันสิบ สายนี้สองที่เหลือผมจะลงกันเก้าหมดเลยเนาะ โอเคฮะ จัดไปครับผม ตัวความนะ นะฮะ ไปครับ สิบติดแล้วก้อนแรกมาครับ ก้อนที่สองปึ๊บ โอเคครับผม นี่จะเริ่มที่กันเก้าครับ เก้าครับผมโอเคครับสิบ ไปครับสิบสองก้อนนะ ปึ๊บสิบก้อนที่สอง ไปครับผม โอเคติดแล้วกันเก้าครับ ไม่ติดโอเคครับหลังจากนี้ผมจะลงเป็นกันเก้านะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการสับสนเนาะผมจะเอาตัวนี้ลงเพราะว่ามันค่อนข้าง ถ้าพูดกันตามตรงนะโอเค มาครับผม ต่อเนื่องกันไปเลยฮะ มา ปั๊บ ปั๊บ อืม ไม่ติดติดอยู่วันเดียว โอเคสวย ติดไหมลูก ขึ้นมาดีกว่า เริ่มเริ่มได้กินประตูแล้วนะทุกคน เอาเรื่อง อืม โอ้โหยากจริงนะ มันไม่เหมือน ไอตอนแรกๆนี่ จะติดง่ายก็ง่ายเกิน พอจะยากนะครับ ดูฮะดูฮะทุกคน โอ้โห ไม่ติดจริงอ่ะ โอ้ติดรัวๆแตกเนี่ยไม่น่าทักเลยฮะจริงๆ โอ้ย ไป เหลือกี่ก้อนสามร้อยห้าห้าสิบก้อนหมดไปอย่างรวดเร็วเลยตอนนี้ อ๋อ โอเคอันนี้สี่ โอ้ โห โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วฮะ step ต่อไปครับผมตีบวกครับเดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมขออนุญาตผมแบบ แป๊บหนึ่ง ครับผม รอบนี้อ่ะถ้าสมมติว่าชุดทวนขึ้นบวกหกเนี่ยผมแบบ happy แล้วนะ ผมไม่อะไรแล้วเพราะว่ามัน อันนี้จะเอาไป ให้กับ ไอ้ตีน้องอีกตีหนึ่งนะ โอเค โอเคแต่ว่ารอบนี้ไม่เจ็บหนักเนาะ เอาสักสามร้อยห้าสิบก้อนได้ไหมไม่รู้อะประมาณโอเค ครับผม <coughs> ก็ วันนี้ก็รัวๆไปเลยนะจนกว่าจะหมดไหมไม่ไม่แน่ใจเนาะแต่ถ้า ถ้าสมมติว่าตัวนี้ขึ้นในนี้ได้ก็จะพอแล้วผมที่มัน มันแพงเลย โอเค อืมมาลุ้นกัน อืม หนึ่งครับผม โอเคครับบวกสองต่อไปครับ หน้าสิวหน้าขวานนะบวกสามไป ปึ๊บติดครับผม ปึ๊บติดครับ ติดฮะโอ้โหสวย ครับต่อไปบวกสี่ครับผม ไปครับ ไปลูก ไปเออติดโอ้โหสวยว่ะ เฮ้ยโอ้โหติดหมดนะต่อไปครับผมลุ้นนะครับ ยันต่ำสุดนะรอบนี้ขึ้นบวกห้านี่ ต้องยันต่ำสุดอะไรอ่ะกรุณาใช้ในการเสริมพลัง คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่อ๋อ มันต้องเสริมพลังแบบใหม่ครับผมโอเค มา ต่ำสุดครับ ไปครับผมโอ้แหก อะไรวะ ไป โอเคครับผมติดฮะ ไปครับผมอุ้ยแหกอะไรวะ อันนี้ผมจะบวกเดียวนะ อ่าเสือกติด อะไรวะ เอ้า โอเคครับผมขึ้นบวกหกครับระดับต่ำครับไปอู้ เกินเดี๋ยว ติดครับผม <laughs> เหลือรอดอันเดียว โหอะไรวะ ก็ฮะ จบครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็อย่างที่เห็นนะ <laughs> โอ้ทรหดจริงๆ ก็ได้มาแค่บอกแผนร้อยสิบบวกหกอันเดียวจากเก้าด้วยก็ สำหรับขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ น่าจะพอเพียงเท่านี้แหละเนาะก็ขอบคุณมากครับผม